สวัสดีครับกำลังสิถือแห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ
มาเอาปลาอยู่สางขอนแก่มื้อนี้
มื้อนี้พามาเอาปลาอยู่สระ
เอาแล้วนะ
เอาผมสิวานให้มันมาก่อนไหม
ไปก้อยนะครับ
เลยว่า
ว่าอย่าบ้านแท้เว้ย
เอาบ้านเมื่อไหร่บ่ เลย
มันอยู่บ้านแท้อยู่พอเขาพอดีเลยพ่อซึบมันจะรอดไปใต้ใบไม้ปุ๊บ
นี่คือใส่พอดีครับ เมื่อวานยี่กลัวบ่
อืม อะไรใส่ตะวันขวา โก
เอาหินละเอาใส่หินเลยนี่
ปลาตัวใหญ่เพิ่นไปสิวะ
โอ้คือมานะวะ โตน้อยๆ โอ้ ได้ละจ้า
ปลานิ่นปลานิ่น ถังมา
ปลานิล
อึ๊บ
ปลายัง
ปลานิ่นไง
ลากบ่ลากบ่
เร็วเร็วกว่าหัน เออ
เออโอ้โหโกยโกยโกยโอ้ยเตะยิน ครับมื้อนี้เราจะมาสาธิตการหว่านแหนะครับ ก้าว รวบจังซี่นะครับ แต่ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ใส่ศอก แล้วอีกมือหนึงจับขึ้นมาจังซี่นะครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าสาธิตการหว่านแหที่แตกหรือว่าแตก
การหว่านแหแตกว่าแตกไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
<laughs>
แตกว่าแตกก็ได้ครับได้หว่าน เอาพ่อกับมือนะครับแบ่งเครื่องกัน
เอาคนหายไปไหนนี่
เอาลูกแหไปข้างนอกนะครับ
อีพ่อ อีพ่อมีอีเค
ถ้ารู้ว่าที่แตกว่าแตกนะครับ
ว่ะ
เอาเบิ่งกันนะครับ
สวยงาม
ลงไปกระโดดน้ำครั้งนี้นักโดดน้ำลงไปแล้วฮะขนาดนี้ โอ้โหโอ้โหตายโอ้โหตายไหมครับโอ้โหโอ้โหเป็นไรอะฮะโอ้โหโอ้โหไปไหน อ้าวทำไมคือโดนทำไมคือเป็นอย่างนี้
เล็กโตเจม
สัก <laughs> สองสามตัวนะครับ
ใช่ล่ะ มาฟิลเลอร์มาเก็บปลา
สิบ่ค่อยเอาอยู่บ่
เอา เอาหมด
เอาอยากเล่นน้ำไหมแม่
ไม่
เดี๋ยวเมื่อไรน้ำลึก เหยียบลงแล้วน้ำลึกครับ เอาบ่ตัวหน่อย
เฮ้ย เอามาโหลดมันจะตาย
ตัวหน่อยเอาสักเดียว
เอา ไม่เอาแต่ปลานิล
มันบ่
เออปลานิลไม่เอา
มันคิดนะ
แผนกเก็บปลา
มาชมมาชม
โอ้ วิวข้างหลังก็สวยแต่ว่า
กระโดดดึงดึง
จับแน่น
อุ้ย ไปได้สวย ไม่ไม่สวยสวยไม่ไปไม่ได้
พ่อเนาะบัดนี้เนาะ
ไป
ว่า พ่อเนาะบัดนี้เพื่อน พ่อกินเราสิ
ปลากัด ปลากัดปลาว่ากัดเลย
พอไปหลายได้หน่อย
ไปตามไปดู ปลาไปยัง
โอ้ยความก็ได้แต่ตัวน้อยๆนี่นะ
รีบเก็บ รีบเก็บ รีบเก็บ
จูนจูน
ฟิลเลอร์จับมา
ฮะ ไหน ปลาน้อย
ยังวะป่ายังผู้ต่ำตึงๆ
ฟิน
โอ้ยตรงน้ำตรงน้ำตรงน้ำตรงอีหลี
เออปล่อยมันซะ
ความรวดเอาแต่เอาเอาก้อนก็ได้
ไอ้เป็นยังมามึงอ่ะเฮ้ย จับได้อยู่ดิ
มันบ่เหย้าวะ
เป็นเหรอ เด้อ เด้อ ไอเจมไปได้ไอเจมโดนมาไหนยังดู
ว่าปวดเหย้าแต่ว่า
วันนี้ก็ไม่เงี้ยวทำไม เนี่ยพูด
ปลาอ้อย ไม่ได้ของน้ำ
บอกเลยคะแนนเก็บปลาไปแบบว่าผมไปจับปลาดูเลยคะแนนจับปลา
ใช่เพิ่งสวนไหนยายได้บาทนี่พี่น้องมามาไปเบิ่งน้ำกัน
แบบนึงนะครับ
ครับบัดนี้เราสิพาไปเบิ่งพืชผักสวนครัวรอบๆสระนี่ล่ะครับ
เลยยุดคลิปไปอยู่ดินี่แต่
อืม
เหมือนจะรับ
บอกบจ้ะ
นี่บ่กบ
เอ๊ะโตมันหน่อยๆ
อืมซื้อมาตัวละสองบาทห้าสิบ
โอ้อยู่ในน้ำก็มีพุ่นนะ
อืมซื้อมาพันตัว
บอกบ
อืม
มีทุกอย่างทุกปลา
อืม สีม่วงก็เขียนสีม่วงเป็นเออของคน อ๋องามสวยงาม
และนี่ก็คือขโมยคนที่สองของชาติ <laughs> หล่อเลยน่าเล่น
เข้าใจว่า
<laughs> ปริง
นี่ต้นหัวซิรสตัวนี้
บางแสงยัง
สีม่วง
ต้นมะนาวมะกรูดมะนาว
อืม ขยันแท้ๆเนาะสวนเกษตร
ไปตอน
เศรษฐกิจพอเพียงต้น
ท่านไหนใหญ่เนาะใหญ่
ต้นบักบวบนะยาย
พริกหยวก
บ่หยวกเด้ น้องผัวคนมันกัดนะ ต้นบักฮวงพันงาม
ผักขั้นจองก็มี
อืมนี่งามค่ะ ยอมเป็นยอมก็
ตั้งคุณไปท่านเราจะไป
ปลูกไว้ยังสิลูกกินบ่ล่ะ
คุณก็ฉันจะไป
แดงจังคืองาม เอาเอเพิ่นเอาขี้ดินมาถมให้สิ
อันไหนยาย
นี่แม่ดินข้างใน
จ้า
คุณมันหยังของหน้าฉัน
ใช่ ปลา
ตานี่
ปลานิ่นกับปลาดุก
เอาไปเบิ่งบ่
ไปไหมยายอ้างออกไปนี่ก็ได้
อันนี้คือผักบุ้ง เอองามอันนี้บ่อนี่มีปลาหยัง
ปลาดุก
เออบ่อนี่ปลาดุกบ่อนี่ปลาข้อ
งามตัวนี้
อืม
ตัดไปอีกดีกว่า
อืม
ไป เลย
บักพริกบักเขียมี
อืม
โอ้โหระพาอันนี้
ไง
อืม เก็บเอานี่บ่เอ
จ้ะ
เอาไรบ่นี่
เอาเลยเอาแช่ตู้เย็น
นี่เก็บให้โอ้เห็นนี่กัน ใบกะเพราสีม่วงบ่เอ บ่ต้องเอาดอกมันนั่นล่ะ เอาแต่หยอดมันมัน
จ้ะ
ดอกมันเอาไว้ เพิ่น สวยงาม
เจ้าอยู่หุ่นแหม มุมหุ่นแหม
ผู้พาไปเก็บอะไร เก็บอะไรให้อา
ปิตาได้ตัวใหญ่บ่เซียน
ได้ได้ อาทานหล่น นี่นี่เฝ้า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 
โอ้โห เร็วเร็วเร็ว มาน้ำไผ่วะเซียนยศก็คักเนี่ย เซียนยศไม่มาไม่ได้กิน
โอ้ยขึ้นบ่ได้
ยาย ยายตัวซ้ำบักจูนนะเลิศ
ว่าง
ตัวซ้ำบักจูนพุ่นน่ะ ตัวซ้ำบักจูนพุ่นน่ะ
ปะปุ๊บปุ้ย
เขาจะใส่ใส่ไปนี่
ปุ๊บปุ้ยใหญ่
เขาจะเอาไปขังในปลาดุกของในซ้ำข้างในไป
โอ้โห
คุณเอาไปขังในซ้ำข้างใน
สุดยอดเลยค่ะ
จ้าใต้กับจ้าใต้เหรอ กับจ้าใต้เหรอ จ้าใต้กับจ้าใต้เหรอ
ผลงานมือนี้จ้ะ ผลงานวันนี้ ปลา แล้วก็บักหอย หอยเอาไปออมยายนัดเปิดอันนี้เองบ้างเนาะ จ้ะผลงานมือนี้ปลาใหญ่ จ้ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่มัน กับปลาดุก ขนาดมือ ใหญ่ กินกับตำบักหุ่งจ้ะ ก็เลยสิเห็น โอ้
เอาในแดดหนึ่งเลย
เหลืองใช่ปะ ต้มปลาจ้ะ ต้มปลาฟดลวงลวง ก้อยบ่ลุง
ก้อยก้อย
ครับผมวันนี้ก็สิขออนุญาตกินข้าวซะก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโฮมฮัก Channel ด้วยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าสำหรับ